สวัสดีครับ หลุมอ้อย ปลูกอ้อยหลุมพี่น้อง ปลูกอ้อยหลุมเด้อนี่เด้อ ปลูกอ้อยหลุม ครับ มาเบิ่งเคียกล้วย เคียกล้วยมื้อนั้นล่ะ ที่มันออก ที่ผมถ่าย สุดแล้วบัดนี้ ออกมาสุดแล้วเด้อครับเด้อ ออกมาสุดแล้ว เคียกล้วย ออกมาสุดแล้ว ได้หลายเติบ พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ ตัดปีเรียบร้อยนะครับ เคียกล้วย กล้วยอิสราเอลแล้วครับ นี่ก็หลุมกล้วย หลุมอ้อยอีกเด้อ ขุดเป็นหลุม เป็นหลุม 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 เป็นหลุมปลูกนะครับ ข้างเฮือนนี่แหละครับ ข้างเฮือนนี่แหละ ต้นโหระพา ต้นหยังงาม นี่หน่อมัน หน่อกล้วย ต่อไปก็สิขยายออกนะครับ กล้วย พาเบิ่งกล้วยพี่น้อง กล้วย เบิ่งกล้วย